รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วม Click โดย ครบจริงได้ใจต้อง ไอ-Mobile เท่านั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการคลิกไปเที่ยวไปรายการดีๆโครงการเก๋ๆพาเพื่อนเที่ยวฟรีกับโอปอยังอยู่กับ
ซันนี่ครับ
พีท
Every evening with a big smile on my face, and I never
เราสามคนพาเที่ยว Chiangmai กันไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมาเนาะ
ใช่ฮะ
เราพาเที่ยวในตัวเมืองเราพาไปขึ้นบอลลูน
ครบเดินมาหมดแล้วนิมมานอะไรปุ๊บออกจากเมืองมาขึ้นบอลลูนอีกเออ
นี่เรียกว่าเราเที่ยวยาวกันถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลย
ถูกต้อง
ใช่
วันนี้เราพามาเที่ยวต่อค่ะเราพามาทางเชียงดาวชัยปราการมุ่งหน้าไปฝางนะเรากำลังจะไป
อ่าดอยอ่างขางครับผมเขาบอก
ทำไมต้องไปอ่างขางล่ะ
เขาบอกว่าอินทนนท์เนี่ยสูงที่สุดใช่ไหมอ่างขางเนี่ยชันที่สุด
แล้วทำไมเราไม่ไปสูงสุดวะ
ก็เปลี่ยนที่บ้างไงคนหนึ่งเขาไปสูงแล้วนี่เรามาชันเข้าไป
ใช่
ใช่ไหม
ชันแบบเก๋ๆ
เออ
ถ้าสมมติว่าเราจอดรถไว้ Chiangmai ก็ได้เนาะ
ฮะ
แล้วก็นั่งรถแบบนี้ลองขึ้นมา
ครับผม
คนละเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาทแต่ถ้าเกิดเหมามาก็เจ็ดร้อย
ถ้าเหมาก็เจ็ดร้อย
แต่บังเอิญเราแบบเก๋ๆเราก็เลยเหมามา
ครับผม
เจ็ดร้อยบาทเก๋กันสามคนเดี๋ยวไปเที่ยวกันค่ะว่า
ครับ
อ่างขางมีอะไรดีแบบคำว่าเลิศล่า
ได้ครับ
สนี่
You hell, hope it gives you hell. When you walk my way, hope it gives you hell, hope it gives you hell.
เห็นไหมว่าเส้นทางขึ้นไปดอยอ่างขางมันจะชันมากนี่พี่จะอ้วกแล้ว
ครับ เป็นอย่างนี้เลยหักแป๊บ
อาเจียน
หักสองแฟบขึ้นมานี่ไงนี่ไงขึ้นแล้วนี่ไง
ชันแล้วชันแล้ว
แต่ดีที่เราเป็นวัยรุ่นแล้วอยู่ในวัยเก๋ก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับเส้นทาง จะอ้วกอันเนี้ย ฟังเพลงจ้า
<laughs> ฟังอะไรอ่ะ
เหมือนแอดโลบังอะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้โทรศัพท์ฟังเพลงก็ได้ดูทีวีก็ได้อย่า
I'm not surprised, not everything lasts.
ในที่สุดเราก็อยู่บนยอดดอยอ่างขางค่ะคุณซันนี่จุดที่ว่าป่าซันนี่ยืนเนี่ยเขาเขียนว่าจุดชมวิวบ้านขอบดงบ้านขอบดงเนี่ยเป็นหมู่บ้านของชาวมูเซอร์ดำนะซันนี่
ครับผม ครับผม
เก๋ๆอากาศเย็นมาเที่ยวได้ทั้งปีเลยขนาดเรายืนอยู่ตอนนี้นะยังหนาวเลยเนอะ
อ่ะหนาวขา จริงๆ ข้างหลังนี่ฮะสมัยก่อนจะเป็นแบบไร่ฝิ่นเยอะไปหมดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ทรงมีพระราชดำรัสว่าให้มาทำเป็นเกษตรเอาไว้ขายดีกว่าอะไรเงี้ยลดเอาฝิ่นทิ้งไป
อืม ก็โละเปลี่ยนตอนนี้ก็เลยไม่มีฝิ่นแล้วนะ
ใช่ไม่มีฝิ่นแล้วฮะ
วันนี้เขาจะมาเต้นโชว์เราด้วยนะ
เหรอ
เราจะไปดูโชว์ของมูเซอร์ดำกันนะคะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อ่า
อันนี้ใครครับเนี่ย
เพื่อนเหรอ
อ่าชื่อแค่นะแค่อิลินะ
อ๋
อ๋อเป็น พีอาร์
ไม่ใช่แค่ไหม
อ
ของเผ่าเหรอคะ
ใช่พีอาร์เผา
คือการเต้นจากคืนเนี่ยสำหรับเผ่ามูเซอร์เนี่ยนะคะเขาใช้เต้นที่นี่เขานับถือผีไงคุณซันนี่เวลาใครเจ็บป่วยหรือว่าใช้ในกรณีที่เขาเรียกว่าหาคู่
ครับ
เกี้ยวพาราสี
อ๋อเหรอ
เกี่ยวพาราสีการจากชาวเผ่ามูเซอร์จากทางหมู่บ้านต่างๆก็จะมาปะกันนะแล้วก็เต้นเกี้ยวกันอะไรอย่างนี
อ่า ปะ อะไรอย่างเงี้ยโดยใช้เครื่อง
ครับผม
้
ดนตรีเขาใช้เครื่องดนตรีเรียกว่าหน่อเป็นเครื่องเครื่องเป่านะฮะซึ่งเพื่อนได้ถามว่าแล้วระยะเวลาในการเต้นเมื่อกี้ยาวเท่าไหร่
อืม
ก็บอกว่าก็กว่าคนเป่าจะหมดแรงอ่ะ
Make me work so we can work to work it out. And I promise you, kid, I'll give so much more than I get. Mm, I just haven't met you yet.
ครับวันนี้ก็จะสอนระบำชีวูฟนะฮะเป็นระบำของเอ่อบูชาเทพเจ้าชากิล่า
They
ทุเรศเป็นซิงเกิลใหม่ชากิล่าเพี้ยนมากแต่เราจะมาสอนเขาเพราะ
ของเรา
ไหนยังไงยังไง
ว่า ถ้าเต้นมันแรง โอเคอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งสองสาม
อ่าเห็นไหม
สงสารชาวเขา
ใช่ไม่ยากนะเนี่ยระบำ
สงสารชาวเขา
โอ้ยยาก
ท่านี้จะฮิตมากอีกหน่อย
ยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
แต่นี่ต้องเด้งด้วย
ยังไงอ่ะ
กำไรอีบูแคร์อ่ะเป็นกำไรของที่นี่เขาใช้อะไรทำนะ
ครับ
ใช้เป็นหญ้า
ยาทำ
เรียกว่า handmade และชิ้นเดียวมีในโลกเพราะว่า detail มันจะต่างกันในเรื่องของรายละเอียด
ครับผม
โปรแกรมการเที่ยวอ่างขางเนี่ยนะคะก็จะเป็นวงกลมเนี่ยแหละค่ะพอเรามาดูชาวเขาเสร็จเดี๋ยวเราไปดูเขาปลูกไร่ชากันทุกคน
ครับ ใช่
ใช่
เขามีปลูกไร่ชากับไข่ต้มเลยไม่รู้
อืม
ไปกินกันมา
ไป
ไปไปไป
ไปเลยนะไป
ไปพี่
ยาวเลยพี่ยาวเลย
Own new world. Though her home is on the surface, she is still a universe. Glory God, oh God is peeking through the blinds. Are we all here standing naked, taking guesses at the actual date and time? Oh my, justifying reasons why is an absolutely
อ่างขางเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็เป็นดอยซึ่งมีชนเผ่ามีชาวเขาหลายชนเผ่ามากๆอย่างชาวเผ่าปะหล่องเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการปลูกชาขึ้นมาใช่ไหมคะคุณพี
ครับ
ใช่ก็มีชาเขียวชาอูหลงชาสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับผม
มากมายค่ะ
เป็นวัฒนธรรมครับเขาจะมาชงชาแล้วก็กินกัน
เหมือนแบบ
แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นพูดคุยกันเนาะ
อะไรอย่างนี้ ใช่ ใช่
แล้วทำไมไปยืนทำไมไปยืนตรงนั้นนะ
มีนะ ไม่รู้แต่ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ขาชา ถ้าไม่ชอบก็บอกสิ
แหม่
To always have an open hand.
เรากำลังมาดูการทำชาแบบ
ครับผม
ดั้งเดิมของชาวเขาเผ่ากะหล่องนะคะ
ใช่ เก็บจากนี่เลยข้างหลังเห็นเห็น
ใช่ไหมแต่ที่นี่ซันนี่เขาจะเก็บทั้งยอดทั้งใบมาเลยนะ
ครับ
ยอดอ่อน
ยอดอ่อนใบอ่อนแล้วเขาก็นำมาคั่ว อันนี้คือคั่วในกระทะใบบัวแบบนี้เราคั่วกี่ครั้งอะคะ
อืม
ประมาณสามครั้งตรงแห้งอย่างนี้นะ
จะอ๋อสามครั้งจะแห้งเป็นประมาณอะไรอย่างนี้นะฮะ
มันเป็นอย่างนั้นอ๋อ
Nationwide, in the order of the primates, all our politics.
ชาแบบหอมมากคุณผู้ชมหอมกลิ่นชาชาชา
น้ำมันชานี่
มันชาไง
เป็นเป็นอะไร
ไม่บ้านอื่น
ทำกินช็อกโกแลตมั้ง
มัน
อื
Is an assembly selling gratitude and practicing the loving of you.
ม
Live high, live mighty, live righteously. Taking it easy, live high, live mighty, live
คุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้พอเราไปเที่ยวเล่นไล่ชาแล้วก็ไปเต้นกับชาวเผ่ามูเซอร์ดำแล้ว
ทำไมจะเป็นซีรีส์
ครับ
เราก็เลยมาทานข้าวกัน
ครับผม
ที่สโมสรอ่างขางนะคะที่นี่อย่างที่เราที่ซันนี่บอกว่าเขาเปลี่ยนจากตรงฝิ่นเป็นพวกเกษตรกรเขาก็จะมาขายที่สโมสรนี้ผักก็เลยสดใช่ไหมคะคุณ
ครับผม
อร่อยไหมคะคุณ
อร่อยมากครับ
คุณซันนี่ชอบจานไหนคะ
หมูลุง
โมลุง
หมูลุงอร่อยมากมาแต่หมูลุงมันเหมือนเป็นหมูก้อนแล้วก็ปรุงเหมือนไส้อั่ว
ใช่นั่นนะ
แต่ว่าไม่เข้มข้นเท่าไส้อั่วมันก็เลยกินง่าย แต่อากาศเย็นมากกี่องศาอย่างเงี้ยซันนี่
สิบสิบห้านะ
No
ตึงนะ
แปดองศา
ต้องดูให้ทางลง
หล่อแล้วก็เท่เขายังรู้ทุกอย่างเป็นรองแค่ติ๊ก Navigator
ใช่ใช่ เก้าจุดสองห้า
แล้วมาซันนี่
รู้ทุก
ผม
Clicker
เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าซันนี่รู้ทุกเรื่อง
นาวิ
Navigator
ยกเว้นเรื่องจริง
I should keep this to myself. Wait until I know you better. I am trying.
ร้านสโมสรอ่างขางก็จะมีเวลาเปิดปิดนะฮะก็เปิดเจ็ดโมงครึ่งเช้าแล้วก็ปิดสี่ทุ่ม
อืม
อะไรอย่างงี้ก็มาแวะเวียนมากินได้สำหรับคนที่มาพักอะไรอย่างงี้อาหารก็อร่อยดี
อ๋อ
หมูลุง recommend
ฮะ
Tired of holding this inside my head. I've been spending.